สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ปลูกต้นไม้ใหม่นะครับ ที่เฮาเฮาซื้อมาจาก ร้านต้นไม้หรือว่าร้านเอ่อน้ำตลาดกระซังนะครับ ที่เพิ่นขายต้นไม้เฮาปลูกต้นหยังเฮาก็ซื้อต้นนั้นมาแม่นบ่ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่น้องบางคนเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้จักนะครับ เพิ่นบ่เห็นเลยแหละเพิ่นบ่ฮู้ครับ อันนี้คนฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับบอกต่อกันไปนะครับ อย่าลืมแกะพลาสติกตัวนี้นะครับ ที่เพิ่นเสียบยอดมาติดตามมานะครับ ถ้าเฮาบ่แกะออกต้นไม้เฮาสิบ่ใหญ่ครับ มันสิกิ่วครับ มันสิแน่นกิ่ว เฮาก็ใส่คัตเตอร์เฮานี่แหละครับ ค่อยกรีดออกครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งแผลเขาก่อนเด้อครับ แผลเขาติดดีบ่ นะครับ ถ้าแผลเขาติดดีเฮาก็กรีดออก แต่ทันบ่ทันได้คันบ่ทันได้ติดดีนี่เฮาก็อย่าเพิ่งไปกรีด แต่ว่า ย่านพี่น้องลืมนะครับ บางคนก็ปลูกแล้วก็ลืมเลยเด้ ต้นไม้บ่ใหญ่จากเที่ย บัดนี้ เวลาขุดหลุม นะครับ กบมองนี่เขาเฮาก็บ่เห็นอีกบัดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเบิ่งครับ ผมก็แกะออกเลยครับ แล้วก็เลยผมก็สิเอาเทป มัดไว้ไหมเพื่อบ่ให้ เอ่อลมพัดโยกหักครับ นี่ครับ อันนี้ พุทรา หยกขาวครับพี่น้อง มาจากสวนลุงลานครับ พุทราน้ำแร่เพิ่นพุ่นละ นะครับ ร้านสวนเพิ่นขายดีครับพี่น้อง ได้กินแล้วติดใจผมก็เลยเอาบอกต่ออีกจักหน่อยนะครับ อ่า ต่อไปพี่น้องมาซื้อน้ำผมเด้อครับเด้อ อยู่ใกล้ครับ ผมไปเอามาแล้วครับนี่ อีกปีนึงครับ ผมจะ เสียบยอดได้บ่ถึงปีก็เสียบยอดได้แล้วครับ ว่าแต่มันต้นใหญ่ นะครับเขาก็หาบักทันหน่อยเขานี่แหละครับมากาไว้ แต่ว่าผู้ใดได้กินน่ะติดใจครับ นี่แหละครับปลูกต้นไม้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ พี่น้องบางคนเพิ่นบ่ฮู้ นะครับ อย่าลืมแกะพลาสติกหมองนี้ออกเลยนะครับ เขาแกะออกแล้วก็เขาก็ลงปลูกครับ หรือว่าเขาลงปลูกแล้วค่อยแกะก็ได้ครับ เดี๋ยวแต่พี่น้องสะดวก นะครับอืมเฮ็ดให้เบิ่งก่อน แกะยากครับมันต้นน้อย เพิ่นกับพันมาแน่นดีเด้ครับคันพันบ่แน่นก็บ่ติดอีกเด้ครับ แต่ว่าเขาแกะต้องใจเย็นๆครับ ทุกคนล่ะครับ เพิ่นเสียบยอดติดตามาเนี่ยเพิ่นต้องพันพลาสติกอย่างแน่นเด้ครับ กันน้ำเข้าบ่ซั้นมันก็บ่ติด นะทีนี้ แกะเรียบร้อยแล้วเขาก็มาลงปลูกครับพี่น้อง อย่าลืมแกะเด้อครับซื้อต้นไม้มาคันสั่นต้นไม้พี่น้องบ่ใหญ่เด้ เอา เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็น แนว ให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับพี่น้องผู้ซื้อต้นไม้มาปลูก กับผู้ฮู้แล้วก็บอกต่อกันเนาะ กันพลาดครับพี่น้องกันต้นไม้บ่ใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนะ